ครับผม นี่นะฮะก็จบมาชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ได้มาชุดใหญ่เลยนะครับ เป็น นะครับนี่ฮะเดี๋ยวครับ อย่างนี้ก็พี่เขาเก็บพระดีนะ อันนี้เป็นตลับเพชรนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ หลวงปู่ เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับข้าวหลามตัดปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ นี่ก็แต่กล้องผมอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะพี่เนาะมันแสงนะพี่นะอาจจะสะท้อนแสงหรือเปล่านะครับ นะฮะนี่แล้วก็ได้เต่านะครับ เต่าปลดหนี้นะครับ เต่าปลดหนี้นะครับ มีเต่าปลดหนี้3องค์นะครับ เต่าปลดหนี้โค้ดทองคำนะครับ นะฮะถือว่าเป็นโค้ดยาวโค้ดยาวโค้ดทองคำนะครับ สภาพสวยนะครับ ก็ได้มาอีก3องค์นะครับนี่ฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระอันไหนที่ซ้ำๆจะให้ดูเลยนะครับ นี่เป็นติดโสอ้วนนะครับเหรียญติดโสอ้วนเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญติดโสอ้วนเนี่ยนี้เป็นน่าจะเป็นเหรียญรุ่น2นะสร้างในปี2497นะครับถ้าจำผิดนะครับเหรียญนี้ นะครับ นี่พร้อมตลับนะครับ ก็ซื้อมา นี่หลวงพ่อโชติรุ่นแรกครับนี่หลวงพ่อโชติรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อโชติรุ่นแรกนะครับเนี่ย2497นะครับ รุ่นแรกนะครับนี่ เป็นพระปีลึกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็จะเป็นปู่ทวดนะครับจำนวนเยอะอยู่นะครับปู่ทวดนี่เยอะอยู่นะครับ ก็เป็นปู่ทวดรุ่น4นะครับ เป็นเหรียญรุ่น4อันนี้รุ่น2นะครับ มีรุ่น2องค์หนึ่ง รุ่น2เนื้อทองแดงไว้องค์หนึ่งครับ นี่รุ่น2นะครับ สภาพสวยนะครับ นะฮะรุ่น2องค์หนึ่งแล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมถาดอะไรเลยพี่นะพี่เขาก็ เช่าเมื่อกี้ก็ซื้อมาเมื่อกี้ก็นี่เลยครับ ก็ที่วันนี้ปูสุกนะครับปูสุกนะครับ เป็น ข้างรัศมีนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเนี่ย นะครับพระฟอร์มสวยนะแต่ มันมองไม่ชัดแค่นั้นนะครับนะผมอาจจะถ่ายรูปไม่ชัด อาจจะกล้องไม่ชัดมันแสงนะพี่นะมันก็มืดๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะครับนี่นะพี่นะนี่ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับรอติดตามนี่หลวงประกันพญาตนะครับนี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงประกันพญาตนะครับ นี่รุ่นแรกนะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็เป็นพระหลักๆพระแท้ก็ต้องซื้อไว้นะครับ นะก็ต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่า <clears throat> อนาคตสดใสอยู่แล้วครับนะเก็บพระเครื่องเก็บพระแท้นะพี่นะเก็บพระแท้ราคา ผมบอกเลยว่า ชุดนี้ก็ จบไปล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาทนะก็ขอบพระคุณพี่เขามากนะครับ ที่มาแบ่งปันพระแบบนี้ผมบอกให้เช่าไม่หยุดแน่นอนนะครับ ใครมีส่งมาได้นะครับ ซื้อตลอดนะครับ ขอบพระคุณมากฝากติดตามไปด้วยนะครับบอยพระแท้นะครับ สวัสดีครับนะฮะ